วันนี้ผมจะมารีวิวหนึ่งในสี่เว็บ พี พี ซี จ่ายเงินจากการดูโฆษณาจากการทำโฆษณานะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็คืออันแรกเลยนะครับ ผมจะไปรีวิวการถอนเงินของ Ysense ตัวนี้ เว็บนี้นะครับผมได้รวบรวมไว้ค่อนสามปีสี่ปีแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำงาน วันนี้ผมจะมารีวิว พอดีผมมีเงินในระบบแล้วนะครับ ผมจะมารีวิวว่าณปัจจุบันนะครับณปี หกสาม เดือน สี่ วันที่ สิบเก้า เดือน สี่ สองห้าหกสาม เนี่ย ยังทำได้อยู่ไหมยังถอนเงินออกหรือเปล่านะครับ ผมจะไปรีวิวมาถอนเงินให้ดูก่อนดูได้ไหม ไปเริ่มเลยครับ ถ้าหากคนที่ไม่มีบัญชีนะครับ ก็ลองสมัครได้ฟรีนะครับ กดที่คลิกที่นี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ พอเข้ามาแล้วสามารถกดที่คลิกที่นี่ตรงนี้ หลังจากที่คลิกลิงก์เข้ามาแล้ว ก็สามารถที่จะกดที่ sign up for free and start earning ตัวนี้นะครับ ก็ใส่อีเมล ใส่รหัสผ่าน แล้วก็ใส่ join now ตัวนี้นะครับ แล้วถ้ามาให้คลิกก็คลิกตัวนี้ด้วยนะครับ พอดีผมมีบัญชีแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ sign in ตรงนี้นะครับ กดไป จากนั้นผมก็ใส่อีเมลครับ ใส่ password กด sign in ครับ พอผมเข้ามาในระบบแล้วนะครับ จะมีข้อมูลส่วนตัวของผมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมี user ไอ ดี ชื่อ อีเมล วันที่สมัครนะครับ ผมสมัครวันที่ สิบแปด เดือน สิบ สองพันสิบเจ็ด นะครับตัวนี้ก็ยอดเงินที่ได้ทั้งหมดก็ แปดสิบแปด ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ แปดสิบสาม ผมไม่รู้ว่าผมไม่เคยถอนนะครับ ไม่รู้ว่าโดนหักทิ้งหรือเปล่านะครับตัวนี้ โอเค เพราะผมไม่ค่อยได้เข้ามาดูครับ ก่อนที่เราจะไปถอนเนี่ย ก็คือถ้าหากคุณใช้บัญชีอีเมลที่ผูกกับ Paypal ไว้อยู่แล้ว สมัครในงานเนี่ย คุณก็สามารถใช้อีเมลตัวนั้นทำได้เลย แต่ถ้าหากคุณใช้อีเมลอื่นที่ไม่ใช่บัญชี Paypal เนี่ย ให้คุณไปผูกบัญชี Paypal กับตัวนี้ก่อนนะครับ ให้ไปเปลี่ยนบัญชี Paypal ก่อน โดยไปที่ Profile and Setting ตัวนี้นะครับ อีเมลตัวนี้ครับ ให้เปลี่ยนที่อีเมลตัวนี้ New Email Address ตัวนี้นะครับ Current Email แล้วก็เปลี่ยนอีเมลนะครับ ให้ทำการเปลี่ยนอีเมลตรงนี้ เข้ามาที่อีเมลตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนอีเมล เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ไปที่ Payment ตัวนี้นะครับ Payment ตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่า Check out หรือเราสามารถไปดูที่ข้างบน Check out ตัวนี้ได้ ก่อนที่จะไปถอนเดี๋ยวผมขออธิบายเรื่องงานคร่าวๆก่อนนะครับ มาดูที่งาน Complete Survey ตัวนี้นะครับ หลักๆก็คือเป็นการทำแบบสำรวจออนไลน์นะครับ ถ้าคนที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะรายได้ดีพอสมควรนะครับ วันนี้หมดแล้วนะครับ โฆษณาตัวนี้ บางทีจะอยู่ตรงนี้มันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ แถวๆนี้สาหนึ่งดอลลาร์ก็มี ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์ก็มีนะครับ ต่อแบบสำรวจ โอเค ทีนี้เราไปถอนกันเลยครับ กดไปที่ Cash Out ตัวนี้ครับ พอกดเข้ามาปุ๊บ มาดูซิว่ามีการถอนอะไรบ้าง Cash out ตัวนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด you have แปดสิบสอง redeemable ตัวนี้นะครับ Show I can see up upward ตัวนี้ก็คือสามารถถอนได้หลายอย่างนะครับ จะเป็น Amazon ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้กับอะไรนะ พวกเกี่ยวกับ Amazon เนี่ย นี่นะครับ มีหลายอัน แล้วก็จะมี Payoneer หรือไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมี Paypal Reward Link Skill ตัวนี้นะครับ ก็มีหลายอัน ทีนี้เราก็จะไปเลือกติ๊กถูกตรงนี้นะครับ เพื่อจะโชว์สิ่งที่เราสามารถใช้ถอนได้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ มันหายไปหลายอันแล้ว ก็คือเราสามารถเลือกถอนได้ทั้ง amazon dot co dot uk แล้วก็ Amazon อันนี้คือ Amazon Amazon ไอ ที ไอ เกี่ยวกับอะไรนะครับ Paypal Reward Skill ตัวนี้ผมจะทำการถอนผ่าน Paypal นะครับ ขั้นต่ำในการถอนก็คือ สิบ ดอลลาร์นั่นเอง ผมจะเลือกที่ Paypal ครับ จากนั้นผมก็จะทำการถอนยอดเงินนะครับ นี่นะครับ มันจะมียอดเงินให้เราถอน สิบ ดอลลาร์ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ ห้าสิบ ดอลลาร์ ผมมีอยู่ แปดสิบสาม นะครับ แต่มันไม่มีให้ถอน แปดสิบ ผมก็ทำการถอน ห้าสิบ ครับ จากนั้นผมก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ใส่รหัสผ่าน ก็ใส่รหัสผ่านนะครับ จากนั้นก็กด get reward นะครับ ทีนี้เราบอกว่าจะขึ้นบอกว่า please confirm you are about to redeem from the following PayPal ห้าสิบ ยู เอส เนี่ย ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาท ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ทีนี้เราก็จะดูรายละเอียดแล้วกด confirm นะครับ ถ้าต้องการถอนในจำนวนนี้ก็กด confirm พอเรากดเสร็จนะครับ ก็จะมีอีเมลมาแจ้งเตือน check out new survey ทีนี้เราก็ไปดูที่อีเมลนะครับ กดไปดูที่อีเมล กดไปที่ Gmail นะครับ Gmail ที่เราผูกไว้นะครับ กับ Paypal กับงานตัวนี้ครับ ysense your Paypal ห้าสิบ reward แล้วกดเข้าไปดูนะครับ ยอดแรกนะครับ ได้ทำการถอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้รับอีเมลมาแล้วระบบบอกว่าจะใช้เวลาดำเนินการเนี่ย สองถึงสาม วันทำการตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็พอได้หมูงูปลาปลานะครับ ภาษาอังกฤษ ไม่ได้อะไรเยอะตัวนี้ you PayPal ห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ประมาณ สองถึงสาม วันหรือได้รับอีเมลมาแจ้งเตือนแล้วก็ค่อยมาดูนะครับว่าเงินเข้าหรือเปล่า ทีนี้ผมยังมีเงินค้างอยู่นะครับ แล้วก็ไปกดถอนเพิ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ ยี่สิบห้า มันมีอีก แปดสิบ เออ มีอีก สามสิบสามจุดสองสี่ ดอลลาร์ มันจะถอน สามสิบ ก็ไม่ได้นะครับ ทีนี้ผมก็สามารถถอนได้ที่ สิบ สิบห้า ยี่สิบห้า ผมก็ทำการถอนที่ ยี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับ ถอนที่ ยี่สิบห้า ไป Paypal เหมือนเดิมนะครับ ไปถอนเข้า Paypal จากนั้นผมก็เลือกที่ ยี่สิบห้า นะครับ ที่สามารถถอนได้ แล้วก็ใส่รหัสผ่านครับ จากนั้นก็กด get reward ครับ เขาบอกว่าถอนไหม confirm หรือเปล่านะครับ confirm นะครับ กด confirm เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็กดถอนเพิ่มอีก ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ตอนนี้ไปดูที่อีเมลนะครับ มันมีมาแจ้งเตือนอีกไหม อ้าวทีนี้ไม่มีแจ้งเตือนนะครับ ครั้งแรกมีห้าสิบ ครั้งที่สอง ยี่สิบห้า ไม่ไม่มีอีเมลแจ้งเตือนนะครับหรืออาจจะเราก็ไปดูเราก็ไปดูที่ประวัตินะครับ Check out survey ตอนนี้ไม่เห็นมีอีเมลนะครับ แต่มาดูที่ survey ตอนนี้ก็ไม่มี survey เราก็ไปดูที่ประวัติการถอนนะครับ มาดูที่ transaction history ตรงนี้เห็นไหมครับ ตอนนี้สถานะตรงนี้ก็คือมีการถอนอยู่ สอง รายการนะครับ วันที่ สิบแปด April สองพันยี่สิบ วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า แล้วนะครับ แต่เวลาเซิร์ฟเวอร์น่าจะเป็นน่าจะช้ากว่าบ้านเรานะครับ เพิ่งสามทุ่มของวันที่ สิบแปด บ้านเขาเอง ทีนี้ถอน ห้าสิบ เหรียญ ถอน ยี่สิบห้า เหรียญ รวมทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์นะครับตัวนี้ ถอนวันที่ สิบเก้า เดือน สี่ สองห้าหกสาม โอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่าใช้เวลากี่วันนะครับในการถอน ตอนนี้อีเมลฉบับที่สองไม่เห็นเข้ามานะครับ มีแค่อีเมลฉบับเดียว เดี๋ยวลองเข้ามาแล้วผมก็จะมารีวิวต่อนะครับ ดูว่ามันใช้เวลาถอนกี่วัน แล้วได้มาโดนหักค่าธรรมเนียมไหมตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวพักก่อนนะครับ วันนี้เราไปดูกันต่อเลยนะครับ เมื่อเช้าผมได้รับอีเมลจาก Paypal มาว่าได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผมได้เข้ามาดูเข้ามาจริง ๆ แล้วนะครับ ตัวนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เข้ามาทั้งหมดเจ็ดสิบห้าดอลลาร์นะครับ
มันยอดมาก
มาสองยอดก็คือมา ห้าสิบ กับตรงนี้กับ ยี่สิบห้า นะครับ รวมทั้งหมดเป็น เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์นะครับ เข้ามาจริงๆเลย มาดูนะครับ มาดูตรงชื่อตรงนี้ จัดตรงนี้นะครับ ผมอ่านไม่ค่อยเป็นนะครับ ตัวนี้ก็มาจาก ysense นะครับ ysense ก็แอปนี้นะเว็บนี้นะครับนี่นะครับ ysense เข้ามาเรียบร้อยที่ผมได้ทำการถอนไว้เมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนเมษายน สองห้าหกสาม นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเมษายน สองห้าหกสาม ใช้เวลาดำเนินการเนี่ยเพียงแค่ สาม วันนะครับ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ และที่สำคัญไม่มีการหักค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ได้มาเต็มๆเลย เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ เดี๋ยวเราไปดูใน Paypal นะครับ ดูว่าใน Paypal เนี่ยมีเงินมาจริงไหม โอเค ผมเข้ามาที่ Paypal แล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็ ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ รวมกันเป็น เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ เข้ามาครบแล้วเรียบร้อยนะครับ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
เดี๋ยวเราไปกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองหนึ่ง เนี่ย ยี่สิบเอ็ด เมษายน เรากดไปดู ห้าสิบ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็น ysense ส่งให้ผมนะครับ ysense ส่งมาให้ผม ห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็อันที่สองล่ะ อันที่สอง ยี่สิบห้า ดอลลาร์ นี่ ไปดูอันที่สอง ยี่สิบห้า ดอลลาร์ อันนี้ก็เป็น ysense ยี่สิบห้า ดอลลาร์ รวมทั้งหมดเป็น เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ เงินที่ได้ถอนไว้ก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่หน้าเว็บก่อนนะครับ หน้าเว็บที่ได้ผมได้ทำการถอนเงินไว้ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูว่าเว็บนี้เนี่ย ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ดูว่าเว็บนี้เนี่ยมันทำเกี่ยวกับแบบสำรวจ ดูว่าวันนี้มีแบบสำรวจมาไหมตัวนี้นะครับ เราก็กดไปที่ Survey แล้วกดที่ Complete Complete Survey นะครับ นี่วันนี้มีมาหนึ่งอัน โอ้สองอันแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมดูมีแค่หนึ่งอัน ตอนนี้มาสองอันแล้วก็คืออันแรกเนี่ยใช้เวลาทำแบบสำรวจประมาณ สิบเอ็ด นาที จะได้ผลตอบแทนเนี่ย หนึ่งจุดสี่สี่ ดอลลาร์นะครับ ถ้าคูณ สามสิบสอง ก็ประมาณ สี่สิบหก บาทนะครับ ตัวนี้อันที่สองเนี่ยใช้เวลา สามสิบ นาทีเยอะกว่าได้แค่ ศูนย์จุดห้าเก้า ดอลลาร์ ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด บาทตัวนี้นะครับ ก็ถ้าคนที่อยู่บ้านและช่วงนี้โควิดนะครับ อันตรายมากก็คือไม่ได้ไปไหนก็ลองสมัครแล้วก็เล่นดูนะครับ มันไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ตัวนี้มันสมัครฟรีเนาะเราสมัครเข้ามาดูแล้วมาเล่นดูมันมีหลายอย่างนะครับ มีที่ Survey คือทำแบบสำรวจ แล้วก็จะมีแบบ Offer ตัวนี้ครับ ตัวนี้เราก็สามารถเข้ามากดดูได้นะครับ มันมีหลายอย่างนะครับ ตัวนี้เราก็กดดูว่ามันมีผลตอบแทนอะไรบ้าง มันคุ้มไหมที่เราจะทำนะครับ นี่นะครับ มันมีอยู่นะครับ มันมีให้เราทำแบบสำรวจเพิ่มเติมเนี่ยจะได้หนึ่งหนึ่งสี่เซน อันนี้ผมไม่เคยทำนะครับ คุณก็ลองไปทำดูตัวนี้ มันก็มีหลายแบบ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็มาดูที่ คุณเข้ามาสะสมรางวัลสะสมเงินได้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ อันนี้บวกหก บวกยี่สิบ อันนี้น่าจะเป็นทำเกี่ยวกับเล่นเกมดาวน์โหลดแอปนะครับ พวกนี้นะครับ นี่ครับ ลองดู ทีนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เงินเข้ามาแล้ว มันถอนได้จริงนะครับ อัปเดตเป็นรายได้ของปี หกสาม นะครับ ตัวนี้ก็ทำได้จริง ถอนได้จริง อัปเดตเป็นปัจจุบัน ถ้าคุณสนใจก็สามารถกดที่ลิงก์ที่ผมแนบไว้ใต้คลิปวิดีโอหรือในเว็บไซต์นะครับ ที่คุณเข้าไปแล้วคุณก็กดที่ลิงก์นะครับ เพื่อที่เข้าไปสมัครดู การสมัครก็ไม่ได้ยากนะครับ คุณก็กดลิงก์เข้าไปแล้วก็ใส่อีเมลแบบนี้นะครับ ใส่อีเมล ใส่รหัสผ่าน แล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้ กดจอยตรงนี้นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ เรียบร้อย ผมสมัครไว้นานนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องไปกดยืนยันอีเมลไหม คุณก็ลองไปทำดูเนาะ ลองไปทำดูนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับแอปดูโฆษณานี่แหละ แล้วก็ฟรีด้วย แล้วก็สามารถที่จะทำเงินได้เยอะพอสมควรนะครับ มีเพื่อนๆบางคนนะครับ อาจจะคิดว่าการทำงานออนไลน์ฟรี หรือการทำงานออนไลน์เนี่ย มันสร้างรายได้ไม่ได้จริงนะครับ ผมอยากบอกคนว่า ผมไม่ได้ทำงานประจำมา หก ปีแล้วนะครับ ผมทำแต่งานออนไลน์ และผมสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้จากงานออนไลน์นะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งอะไรนะครับ ผมก็แค่ค้นคว้าไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆ โดยที่สร้างรายได้หลายๆช่องทาง งานออนไลน์เราสามารถที่จะสร้างรายได้ได้หลายๆช่องทาง โดยที่เราไม่มีอะไรมา limit นะครับ โดยที่ไม่มีเวลามา limit ว่า คุณจะต้องทำแปดชั่วโมงนะ คุณห้ามไปทำอย่างอื่นมันไม่มีเลย คุณก็ศึกษาไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ค้นคว้าไปเรื่อยๆ ผิดพลาดก็เป็นบทเรียน ถ้าได้มันก็ถือว่าคุ้มนะครับ ก็ลองดูในเว็บนี้ผมก็ในเว็บที่ผมแนบลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับ คุณก็สามารถเข้ามาดูได้ ผมได้รวบรวมไว้หลายเว็บพอสมควรนะครับ บางเว็บก็ได้น้อย บางเว็บก็ได้มาก บางเว็บก็ต้องลงทุน อันนี้ถ้าหากเว็บไหนที่ต้องลงทุน คุณก็ต้องศึกษาดีๆนะครับ มันมีความเสี่ยงทุกงานนะครับ คุณถ้าคุณลงทุนคุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงได้ ถ้าคุณยอมรับความเสี่ยงไม่ได้ คุณก็อย่าลงทุนห้ามลงทุนเด็ดขาด เข้าใจตรงกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามรับชมนะครับ สุดท้ายขอฝากกดติดตามในช่อง ngan online ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ